สรรหาไม่รู้ nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิง หญิงสาวประเทศจีนนะครับ มีหญิงไทยด้วยไหม นักวิชาการยุออกล่าสาวต่างชาติมาเป็นเมียให้พวกหนุ่มโสดในชนบทจีน ก่อนฟังรายละเอียดคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ nai phon ด้วยนะครับศาสตราจารย์รายหนึ่งจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในจีน ออกมาสนับสนุนการแต่งงานข้ามชาติ แก้ปัญหาหนุ่มโสดที่ถูกเรียกว่าเหลือทิ้งกว่า สามสิบห้า ล้านคนในประเทศ ความเห็นที่โหมกระพือ ประเด็นถกเถียงและความขุ่นเคืองบนสังคมออนไลน์ หนุ่มโสดหาเมียไม่ได้นะครับที่จีนนะครับจีนต้องเผชิญกับความท้าทายด้านประชากรศาสตร์ มานานหลายทศวรรษ อันเนื่องมาจากนโยบายบุตรคนเดียว ซึ่งทำให้อัตราส่วนทางเพศบิดเบี้ยว และทำให้จำนวนประชากรชายมีมากกว่าประชากรหญิงถึง สามสิบสี่จุดเก้า ล้านคน ที่ประเทศจีนนะครับ รายงานฉบับหนึ่งก่อนหน้านี้จากสถาบันการศึกษาชนบทจีน Central China Normal University ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับกรณีที่พวกหนุ่มๆในชนบทเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้น ในการตามหาคู่สมรสในช่วงเทศกาลที่ผ่านมา ในรายงานดังกล่าวระบุว่าเงินสินสอดที่ค่อนข้างสูง และผู้คนเริ่มยอมรับน้อยลง ต่อวัฒนธรรมการแต่งงาน คือเหตุผลสำคัญของการอยู่เป็นโสด ดิ่งฉางฝารองศาสตราจารย์จากสถาบันเศรษฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเซียเหมิน ให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกการแต่งงานระหว่างประเทศ และนำเข้าเจ้าสาวต่างชาติสำหรับทางออกของปัญหาดังกล่าว เขาชี้แนะหนุ่มๆในจีน ควรพิจารณาแต่งงานกับบรรดาผู้หญิงต่างประเทศต่างๆ อย่างเช่น รัสเซีย กัมพูชา เวียดนาม และปากีสถาน ไม่มีไทยนะครับ ในนี่นะ ที่ศาสตราจารย์เขาแนะนำเนาะไม่มีนะครับ ในแถบชนบทของจีน เรามีชายหนุ่มเหลือทิ้งราว สามสิบสี่จุดเก้า ล้านคน ที่อาจเจอกับแรงกดดันจากการแต่งงาน การมีรถ มีบ้าน และค่าสินสอด รวมแล้วระหว่าง ห้าแสน ถึง หกแสน หยวน หรือราว สองจุดสาม ล้านบาท ถึง สองจุดแปด ล้านบาท เมื่อปีที่แล้วรายได้ที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้จริง ในพื้นที่แถบชนบททั่วประเทศจีน เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สองหมื่น หยวน หรือ เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ การแก้ปัญหานี้อาจเกี่ยวข้องกับการดึงดูดหญิงสาว ที่เข้าเกณฑ์จำนวนมากมาจากต่างแดนดังกล่าว ความคิดเห็นของเขาเรียกปฏิกิริยา ย้อนศรอันเดือดดาลจากผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ ผู้หญิงหลายคนโต้แย้งว่าการนำเข้าสาวต่างชาติอาจเทียบเท่ากับเป็นการค้ามนุษย์ ส่วนคนอื่นๆแสดงความกังวลว่าอุปสรรคทางภาษาอาจนำมาซึ่งความขัดแย้งในครอบครัว กระนั้นก็ดีพวกผู้ชายหลายคนสนับสนุนความคิดนี้ พวกเขาเชื่อว่าเจ้าสาวต่างชาติอาจมีความคาดหวังน้อย เนื่องจากพวกเธอไม่ต้องการบ้าน รถยนต์ หรือสินสอดราคาแพง ขณะเดียวกันพวกเธอยังทำงานหนักและมีศีลธรรม การแต่งงานข้ามชาติ เริ่มพบเห็นได้เป็นเรื่องปกติมากขึ้น ในหมู่พวกผู้ชายในจีน โดยแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์อย่างดูหยิน ระบุว่าบริษัทมืออาชีพด้านการจับคู่บางแห่ง ถึงขั้นได้เริ่มเสนอบริการจับคู่ชาวจีนกับชาวรัสเซียกันแล้ว ความเคลื่อนไหวนี้สอดคล้องกับความแตกต่างทางประชากรระหว่างสองชาติ เนื่องจากรัสเซียมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ขณะที่จีนมีประชากรชายส่วนเกินจำนวนมาก ครับ ก็เป็นเรื่องที่ประชากรทั้งสองประเทศแตกต่างกันนะครับ เขาก็ศาสตราจารย์คนนี้ก็สนับสนุนให้ให้ความเห็นสนับสนุนและให้ความเห็นว่าควรแต่งงานกับชาวต่างชาติสำหรับหนุ่มโสดชาวจีนนะครับ เพราะว่ารัสเซียนี่มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ส่วนจีนนี่มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับ เขาก็แน่ว่าให้แต่งงานกับเจ้าสาวต่างชาติอย่างเช่น รัสเซียกัมพูชา เวียดนามและปากีสถานนะครับ ทั้งสี่ประเทศนี่ผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายนะครับ คลิปนี้นำมาฝากเบาๆไว้เพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมสรรหาไม่ดูnai phon คอมเมนต์มาพูดคุยแนะนำnai phonได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม และพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ Please mind the gap between train and platform.